โอ้นี่นะครับวันนี้ก็จะลงเรือนี่ครับ นี่ครับ นี่พาเนตรครับ นี่เซียนป่าครับ ครับ อุกำไตกำโยนจอมครับมาเนี่ย บางกำไตก็อะไรนะครับเดี๋ยวมันจะปาเข้าไปลงน้ำครับ <laughs> มาอยู่หัวเรือเนี่ย โอ้ครับ ครับท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเขตอนุรักษ์นะครับ เมื่อกี้มีนกยุงบินลงมาด้วยนะครับ ครับเมื่อกี้มีนกยุงนะครับ บินลงมานะครับ เมื่อกี้ผมไม่ทันถ่ายครับ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศ สุดยอดเลยครับ ดอยเวียงล่านี่คืออันไหนอ่ะ อ๋อ นี่คือ เขตอนุรักษ์ดอยเวียงล่านะครับ โอ้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งแต้มเป็นของพาเนตรครับ โอ้เป็นหมานแต่รู้สมคำล่ำลือแต่ครับ เรียบร้อยครับปลาปีศาจครับ <coughs> ปลาปีศาจ ปลาปีศาจครับ นี่ประมาณกิโลครับพาเนตร โอ้มันมีที่ อันนี้เป็นเกยได้ตัวใหญ่เลยนี้มาก่อนแล้วนะครับโอ้ โห ไม่หัก โอ้ โอ้นี่ครับ โอ้หันหน้าพานเลยครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มครับวันนี้ปลาปีศาจครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ กำลัง โอ้โห ได้ไปเล่นครับ นี่ครับเกิดข้อตอนครับอันนี้ตัวหาตัวเนี้ย โอ้ย โอ้
สุดยอดครับ
โอ้สุดยอดครับท่านนี้บอกว่าสุดยอดเออ
ได้ปิกบ้านครับผมนี่ครับ
โอ้นี่ครับชมหน้า หันสักกามครับสุดวันครับเนี่ยหันหน้าเพื่อนเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้ สัตว์ประหลาดครับ โอ้ยตัวศพเนาะ โอ้ครับต้องมาออกบนฝั่งนะครับ ใหญ่เกิน ปลาตาย โอ้มันเจอเบ็ดกล่องอยู่เปล่าวะ เออ เหมือนที่มันไหลมานานโยที่ว่ามันเหม็นแต่นั่น นี่เหม็นนะเนาะ โอ้นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้เสียดายขนาดอะ เนี่ยครับ โดนปลาชะโดกัดว่ะ เนตบอก เหม็น โอ้ ใหญ่ขนาดครับ เขียวเลยเนาะ โอ้ เนี่ยแต่ครับนี่นะ ดู นี่เป็นพรานล่าชะโดโดยเฉพาะนะครับ คนนี้นะ ชะโดที่ไหนนี่บอกเปิ้นได้นะครับ นี่ก็ห้างเปิ้นนะครับ ตกป่านะครับเนี่ย คุณครับกี่กิโลนะครับ ดู ครับโอ้โหใหญ่แต่ครับเนี่ยยักษ์ใหญ่ครับ ยักษ์ใหญ่วันนี้นะครับ มีกิโลครับผม ไหนกล้วย5 โลอยู่เนี่ย
ยกไม่ถึง 4 โลปลายเกือบ5 โล
โอ้นี่ครับ4 กิโลปลายครับเกือบ5 โลครับ แต่ตัวใหญ่ขนาดครับ โอ้ลูกเขี้ยวนะครับ ฟันมันอ่ะ โอ้เปิดครบป่าตายได้กะ โอ้นี่ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับผลงานวันนี้นะครับ กับ พาเนตเปิ้ลครับนี่ครับ มือปราบชะโดครับมือปราบชะโดแห่ง ขุนยวม
งานครับ
นี่ครับ นี่ ของแท้ครับมาได้จูนะครับนี่ มือปราบชะโดนะครับหนองไหนมีชะโดนักติดต่อได้นะครับ
ปลาเน่าโบนตายสองตัวเสียดายนะ ปลาโบนอ่ะ
อ๋อมันโดนยังไง
โดนยิงตัวบ้าบ้ากับโดนปลาชะโดครบนนจันตัวใหญ่นะ มันได้ขึ้นไปหัวห้วยนะให้ตายหมดตะวันเนี่ยเสียดายขนาด อีก
ก็คือไปว่าได้เกี่ยวเนาะ
ครับ
ยิงนี่ถ้าจะไอ้นั่นเขาแล้วกัน
พูดเขาก็ยิงอย่างนี้ ได้สองตัว
ไหนกะ
โอ้
ได้เยอะ
นี่ทำมาอย่างครับใส่ไข่กันครับ
ไก่
ใส่ไข่อ๋อนี่ลุงเปิ้ลมาใส่ไข่นะครับ
โอ้ใหญ่อ๋อ
ใช่
ปาดโต้ นี่4 โลไปแล้ว4 โลไปแล้ว
โอ้ไม่น่าจะรอดนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> ดูจากข้างบนแล้ว เดี๋ยวลงแน่ ดูแล้วไม่น่าจะรอดครับ
กับลงครับตอนนี้
อันนี้พายไปตัง <laughs> พายตังหนึ่งลมพัดไปตังหนึ่งนะครับนี่
ครับครับ
ลมแรงเตะ <laughs> ถึงไรโย่นี่ รู้สึกว่าจะอยู่ที่เก่านะครับเดี๋ยวนี้นะ
เอาออกขึ้นมาครับ
ครับวิธีการแล่ปลานะครับท่านผู้ชมครับ วิธีการแล่ปลา โอ้นี่ครับ นี่อยู่ในท้องมันนะครับเมื่อกี้ เนี่ยมันกินนะครับมันกินกันขึ้นนะนี่ปลาชะโดเหมือนกันครับแต่ตัวเล็ก มันกินกันขึ้น นี่เพิ่นครับ แล่ปลาครับแล่ปลาตัวครับ นี่มัน แจ้งเนี่ยแต่เนอะดูครับ โอ้กินขาวหมดอ่ะ
ครับ
โอ้เนี่ยปลาแห้งอะเนาะ ปลา
จะเนี้ยปลาจุ่มครับเมนูปลาจุ่มครับวันนี้ครับ
ครับแล้วก็จะเนี่ยปลาจุ่มครับ
นี่ก็เนื้อครับอยู่ตอนนี้ก้างครับ
มีเนื้ออย่างเดียวนี่ก้าง ครับ
หางครับติดฝาแล้ว
หางติดโอ้พูดครับ <laughs> โอ้ของกุบหารนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม โอ้ตัวไหนใหญ่สุดครับตัวบนมั้งอะ
บนนี้ใหญ่สุดแล้ว
โอ้ครับโอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้ผมบหารแล้วเมื่อกี้ โอ้เปิดเอา หางมันติดนี่ไว้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัวครับแต่ตัวที่ใหญ่ใหญ่สุดเพิ่นบอกนะไหลโลได้เนี่ยได้
6 โลครึ่ง
6 โลครึ่งครับโอ้ นักเหล่านี้น้อยหนึ่งอันนี้5 โล
ได้ปีแล้วครับปีนึงก็ได้ 3-4 ตัวนะครับ
โอ้นี่5 โลนี่6 โลเกินครับเกือบ7 โลอะตัวเนี้ย ครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปลาจุ่มครับ หวานเฮ้ย
หวานแล้ว
กินหวานขนาดครับ
โล200ผมขายครับ
โล200มาขาย โล200มาขายว่ะขายโล50เขาถ่าเลย นี่ครับ เนื้อครับ เดี๋ยวมีคนเหนียวไว้หลังอ่ะ มันแผ่นมากินอ่ะ ครับจะได้ถ้าชอบคลิปนี้ ก็เข้าไปติดตาม ช่อง หนุ่มสามหมอกด้วยนะครับช่องใหม่นะครับผมช่องใหม่ของผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าไปติดตามผมด้วยนะครับ ครับวันนี้ขอบคุณ พาเนตนะครับนี่ครับ โอ้พาเนตขอบคุณเจ้าหน้าครับ ครับวันนี้ก็ไปอีกก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ